พับมายื้อเวลากันไปเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วหวดไปก่อนหนึ่งทีครับมีแบตเตอร์คอยโอวีอยู่ใกล้ๆแล้วตีไม่โดนแล้วโดนสวนเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม มาแล้วจ้าสกินใหม่ล่าสุดของเกอิชาหรือมิชิโกะครับ สกินนี้มีชื่อว่า kurosawa ซาเอะเป็นโปรเจกต์ crossover กันระหว่าง iDentity V กับ Project Zero Two โดยสกินนี้นั้นวางขายเพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้น ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด เหรียญแดง แต่ถ้าเกิดซื้อวันนี้ลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญแดงเท่านั้น โดยรูปร่างหน้าตาของเขาจะเป็นสาวน้อยสวมใส่ชุดกิโมโนสุดเรียบร้อยสีขาวแต่ถ้าเกิดคุณทำให้เธอโกรธเมื่อใดก็ตาม สกินสุดเรียบร้อยจะเปลี่ยนเป็นผีร้ายโดยทันที และในคลิปนี้เราจะเล่นสกินใหม่ล่าสุดของเกชาที่มีชื่อว่า kurosawa ซาเอะทุกคนได้ดู ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับ นี่คือสกินใหม่ล่าสุดของเกอิชาที่มีชื่อว่า kurosawa ซาเอะนั่นเอง เราจะไปเช็คกันที่สถานีสองกันก่อนตรงนี้น่าจะมีใครอยู่สักคนครับวางผีเสื้อยาวๆมาแล้วเจอกับ Little Girl สาวน้อยครับ เอาละฮะมีไม้ให้เล่นกันอยู่พับไม้ยื้อเวลากันไปเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วหวดไปก่อนหนึ่งทีครับ สาวน้อย Little Girl เดินยาวๆฉีกเข้าไปที่แผงไม้ตรงนี้แล้ววาง dash hit มาตีสวนเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับ เอาละฮะทางด้านของ Little Girl ครับร่วงไปก่อนเป็นคนแรกครับเคลียร์ไม้ตรงนี้กันไปครับจับฮิวขึ้นมาแล้วโอ้โหยังโชคดีครับที่แบตเตอร์ยังไม่เข้ามาครับแล้วเดินกันแบบยาวๆครับจะไปวางที่สถานีหนึ่งฮะระหว่างเล่นก็ดูทางด้านของสกินใหม่ของเกอิชาไปด้วยครับสกินนี้มีชื่อว่า kurosawa ซาเอะนั่นเองจับวางที่เก้าอี้จรวดกันไปครับมีวัตเต็ดออเดอร์ครับฉายอยู่ตรงบริเวณบ้านสองชั้นครับแล้วใกล้ๆตรงนี้ไม่มีติเดตันหรือว่าสกิลหูขึ้นด้วยครับสำหรับทางด้านของแผนที่แล้วก็ตัว perk ต่างๆเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ฮะใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถไปดูในช่องเราได้ครับเราทำคลิปแยกไว้หมดแล้วนั่นเองฮะมาหาทางด้านของผู้รอดชีวิตกันต่อติเดตัสเด้งแบบนี้เหมือนจะเป็นทางด้านของตัวนักบวชหญิงหรือเปล่าวางผีเสื้อยาวๆแล้วตีไปก่อนหนึ่งแผลครับบาดเจ็บกันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูว่าจะช่วยเหลือเพื่อนได้ทันเวลาหรือเปล่าแล้วเดินกันมายาวๆแล้วพับมาอยู่เวลาเอาแล้วช่วยเพื่อนไม่ทันเฟสเข้ามาใกล้ๆแล้วหัวไปอีกหนึ่งทีครับเอาละฮะมีไททันเดอร์ก็จริงครับแต่ว่านักบวชหญิงจะร่วงแน่นอน Little Girl ฉีกไปด้านขวาเกชา dash hit ยาวๆแล้วหัวเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับกำลังจะส่งทางด้านของตัว Little Girl ครับกับคฤหาสน์ส่วนทางด้านของตัวพิเทเนี่ยขึ้นไปบริเวณสถานีสองนั่นเองครับตามมาเก็บงานสาวน้อย Little Girl กันก่อนครับแล้วดูออร่าของชุดชุดนี้เวลาเธอโกรธครับบอกเลยว่ามีความสวยงามมากๆเลยนั่นเองเอาละฮะเราจับ Little Girl สาวน้อยขึ้นมาครับเก้าอี้จะรวดอยู่บริเวณหน้าเต็นท์ครับไม่ได้ไกลกันมากครับเดินมายาวๆตรงนี้ครับบอกเลยว่า say goodbye แน่นอนครับทางด้านของ Little Girl สาวน้อยครับแล้วมีทางด้านของตัวพี่เทอีกหนึ่งคนครับที่เราต้องตามไปเก็บแล้วปาทางด้านของผีเสื้อยาวๆเข้ามาครับมาดูว่าทางด้านของพี่เทจะลุกได้หรือเปล่าแล้วลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับยังอยู่บนสถานีที่สองครับเกชาเดินกันมาแบบยาวๆแล้วจะเปิดวาร์ปหรือเปล่าเปิดวาร์ปลงมาตรงนี้แล้วตีสูงเข้าไปเรียบร้อยครับ นักบวชหญิงครับรวบไปเป็นคนที่สองเคลียร์ warp ทิ้งกันไปไปก่อนครับไกลๆตรงนี้มีนักปรุงน้ำหอมรวม Perfumer อยู่ด้วยครับ จับวางเก้าอี้จะรวดตัวใกล้กันไปเลยครับเอาละครับบอกเลยว่าเป็นงานยากของ survivor แน่นอนครับแล้วจะวางทางด้านของบัตเตอร์ไฟมายาวๆแล้วมีเก็บงานไปหนึ่งทีครับเอาละครับมีอาการบาดเจ็บกันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักปรุงน้ำหอมยังไม่จ่ายน้ำหอมครับเดินวนกันอยู่จะสวนไม้หรือเปล่าตีไปจังหวะนี้ยังไม่ได้เอาละฮะแล้ววางทางด้านของตัวบัตเตอร์ไฟแล้วพุ่งยาวๆแล้วตีกันไปเรียบร้อยครับรวบไปอีกหนึ่งคนครับส่วนทางด้านของนักบวชหญิงครับมีคนมาแซบมีคนมาช่วยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยทางด้านของ Perfumer ครับโดนจับฮิวมาแล้วมีแบตเตอร์คอย โอ บี อยู่ใกล้ๆจะหวดได้หรือเปล่าครับเกอิชาไม่สนใจครับพยายามที่จะวางที่เก้าอี้เจ้าโดดแล้ววางได้ด้วยฮะตรงนี้จะตีหรือไม่ตีแล้วตีไปไม่โดนแล้วโดนสวนเข้ามาครับมีอาการบาดเจ็บกันไปหนึ่งขั้นครับแล้วเป้าหมายหลักคือทางด้านของนักปรุงน้ำหอมวางทางด้านของผีเสื้อแล้วหวดเข้าไปอีกหนึ่งที เอาละครับผมทางด้านของแบตเตอร์ครับต้องช่วยเพื่อนร่วมทีมให้ได้ครับเกชาจับฮิวขึ้นมาและตรงนี้ก็ง้างยาวๆครับมีแรมแพ็กหรือเปล่าแล้วตีไม่โดนแล้วโดนสวนเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหความตั้งใจที่ให้เต็มสิบครับแต่ผลลัพธ์นั่นคือศูนย์นั่นเองจังหวะนี้นักปรุงน้ำหอม Perfumer ฮะนั่งเป็น phase ที่สองครับต้องตามหาทางด้านของพริเทสและบทหญิงให้เจอกันก่อนครับเพื่อที่การเก็บสี่นั่นเองตรงนี้ไม่เจอครับใช้ Soul Departure ครับแล้วจ่ายบัตเตอร์ไฟขึ้นมาครับเช็คหาทางด้านของตีเดตัสหรือว่า skill หูให้เจอกันก่อนครับ มาดูว่าจะอยู่ตรงไหนส่วนแบตเตอร์เนี่ยก็ยังล้มลงอยู่กับพื้นนั่นเองครับ มองดูเครื่องสั่นๆมีโอ้แล้วเหมือนจะเจอเครื่องสั่นครับเปลี่ยนไป teleport นิดนึงครับมาดูว่ารอบนี้เราจะเก็บสี่ได้หรือเปล่าครับบินสู่ที่สูงแล้วจ่ายบัตเตอร์ไฟพุ่งมายาวๆครับตรงนี้ตีเดตัส skill หูเกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยจะแอบตรงไหนครับทางด้านของตัวนักบวชหญิงซ้ายมีหรือเปล่าขวามีหรือไม่ครับเดินมาเช็คกันอยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วเปิด warp เข้ามาครับมาดูจะตีได้หรือเปล่าต้องตี warp ทิ้งเข้าไปแล้ววีสวนกระแสเข้ามาแบบนี้แล้วยังไงแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหสวนมาโดนตีพอดีครับเหลือทางด้านของแบตเตอร์เอาแล้วกดยอมแพ้เรียบร้อยครับไปเกมเก็บสี่ของเกอิชา skin ใหม่ล่าสุด kurosawa ซาเอะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ